สบายดีพี่น้อง เปิดภาพมากับพบปอกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยอยู่ตะกร้า ดำมันให้นี่ แดดแดดพี่น้องเอ้ย
เพิ่นมาติดอยู่คืนได้จังไดค่ะ
หมุนเบิดละกะล่ะ
เป็นกะก่อน กะน้ำมันเบิดกับคนเห็ด สบายดีเด้อพี่น้อง มาลูกกาน้ำกันเด้อสบายดีสบายดีเห็นอะไร สบายด
ห้ามเพิ่นตีบ่
ี
ห้ามเพิ่นน่ะนะบ่
ขึ้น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 
ง่ายกว่าง่าย
บดเลยลงมา เก้าน่ะไม่ลงมาดอกพี่น้องเอ้ย ลุยลุยอยู่
ไปหยอกแต่กะ
นกกาเนี่ยมันแรงพี่น้องเอ้ย
กินฮอดกะอีกเด้ น้องนัดก็ลุยคือกันพี่น้อง
น้องนาสบายดีป้าลุงดู
เลย
เห็นอะไร
ยกนะนะ
เด้
เออ
อ
เพิ่นแดดบดเด้
โลกาว่าดีเหรอ มาเด้อพี่น้องมาโลกาเด้อ
เลิกกะนำกันเด้อเพิ่นว่า
มันหยาบแล้วมันพลอยแบบนี้
โลกาน้ำกันเด้อ
กาหยาบหรือกาพลอยน้องนัด
ยับบ่ลูก
หยาบหรือพลอยหึ
พ่อยบ่ เออ มันเออพะลก
ใช้โลกโชว์ดูโลกกับปลาลุงเบิงดู
พูน
โอ้ ลกมือเดียว
โลกเป็นอยู่บ่
ลกตะละกก
อืม
เออโอ้ ดึงตะละกก อืมโหน สองมือดิเห็นอะไร
ใครแต่มันห่มพี่น้องเพราะว่าเมฆบัง
อืมมีก่อนมากไง
ฮ้อนฮ้อนให้มันแดดนะ
ช่วงเที่ยงมันแดดมันบดอย่างนี้
อืม
ก้อนบักใหญ่ๆนะพวก
โลกเป็นอยู่บ่ เป็นอยู่แล้วเนาะ มาใช่ค่ะ
เพิ่นก็บอกสองมือสองตีน อ้าว ลก
ได้จังมัดเด้น้องเนยก็ได้หลายมัดอยู่ได้ลูกหน่อย
ปีหน้านี่เป็นสาวแล้วปีหน้านี่
อืมเป็นสาว
เอาเพิ่น ตาเพิ่นตีกะ
ได้ชาติกา
ตีตีบ่ได้ยกตีนเลยบ่อ่ะมึงดู
นั่งตั้งเลย
ตีบ่ได้ยกตีนเลยบ่โพดโพด โอ้ปินไปให้พี่น้องเบิ่งดูเตะแล้วนี่
ใช้ยกให้ยกให้เบิ่งดูยกให้ปลาลุงเบิ่งดู
อ่ะ
ให้ลายให้ได้แหละ
กองอีลอยนะ
โอ้ สิพอมัดได้ได้นะ
มัดเองก็เป็น
พูน <laughs>
อือฮึ
คลองถาแต่ฝนพี่น้องบ่มาจักเถื่อทางนี้มัดกะ
นี่
มาเบิ่งพี่น้อง
จ้าพี่น้องเลย โอ้ยบักถั่วเพิ่นนะเนาะ
มัดเองดำเองเด้อ
จ้า เราก็มั่นใจว่าเพิ่นมัดนี่ เพียงกันปานใด
เบิ่งมันมาเล่นกะจนงองหมดที เอฟได้บาท
อืม
เอฟได้บาท
คือแม่
หือ ห่วย เอฟได้บาท ส่งเวียดได้ไปยิงแขวอยู่กระจกตู้กระจกซะเนาะ
ขึ้น
มันก็หายเพื่อนแม่จะหุ่นแล้ว
ขึ้นไหม ขึ้นได้ไหม เขาสิตีนะให้ขึ้นได้ไหมขึ้นเมืองเทียงพูด ขึ้นเมืองเทียงเด้อ
เบิ่งมันบ่ขึ้นบ่ฮะ
ขึ้นแม่ เออจักหายเด้อ
มัดกะพี่น้อง มันก็ขึ้นได้
แม่แลนเลยนะวันนี้ <laughs> ขึ้น เออ ก็เลยว่ากิ่งเกือกอยู่ ม่วนพุ่นอีก
อ่อนแล้วคันเด่น หมอมักเธอได้ยินดิน
แนมอีกได้ <laughs> แนมอีกได้
แนมหลังหมด
อืม ก็หายกูบ่วะหมอ
จะควรไม่ได้เห็นนะบอก หายเพิ่นก็โป๊บแบบนี้
อืม ลูกกะเนี่ยมันแรงน้องเอ้ย เด้อลูกกะมัดกะน้ำกะ เอากระแข้งในใจ
นี่รถนี่นี่
นี่
จ้ะ
ดิ ดิสองมัดจ้ะ
คือมันมีจัก
สองมัดมัดที่สาม
ที่มันที่มัน
บรรยากาศก็ครึ้มๆแบบนี้แหละเนาะ
ที่ นี่นี่
จนค่ำซะ
มันมีจักนี่นี่จักข้างหูของเขา
มันสิได้แต่ได้มันบ่ได้คืบได้บ่
มันสิแดดให้เบิ่งแล้วบ่
เรื่องนี้เราจักสาย
โอ้ย คันแดดนี่บ่ไหวเลยค่ะพระเจ้า คันคันแดดตอนแรงๆก็ยังยังมีเย็นอยู่นะเพราะว่าห่มมันมาหอดเด้ ทางล่างก็เป็นป่าพี่น้องจ้ะ มัดบ่ได้ไหวดอก เห็นเขาเจ้ามัดกับแป๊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 บ เจ้าจอยนะเออไปเบิ่งเจ้าจอยมัดกะ โอ้ ในน้ำเพิ่นก็ห้องห้องก็ได้ก่อนนะ
เช้าจอย
กูจอยเลยเนาะ
เช้าจอยนะ
ห้องเจ้าจอย มัดบ่ใหญ่เพิ่นได้ดอกพี่น้องเอ้ยใหญ่แล้วก็บ่อยากมีไผอุ มัดพอดีพอดีละ
หือ มันจะเพียงกันนะ เยอะเวลาหนึ่งเป็นหนึ่ง ใช่ค่ะแต่จะต้องไปกิน
นี่จ้ะพี่น้อง ตามมาบุ๋มเลย เจอสเต็ปในการลบกะ
กำมันห่างเนาะมันทีทีนะลกเขาเดียว มีคำมันทีนะได้หลายร้อยเลยได้สามีนะคันเบิร์ดสามีนะ
อืม แม่น
สองไห้นั่นแล้ว
ขอโทษ
แล้วเอาลีสองไห้นะคันมันทีทีนะใต้บริเวณสามีนะ
แม่นบ่
สบายดีพี่น้อง โอกาส
ลกกะยามค่ำ
กาตากลมหักลมบ่มา จนนั้นก็ได้ตาก
มาอยู่จักหน่อย
จนนั้นก็ได้ตากแดดอีกแล้วพี่น้องเลย
<laughs> ไก่แล้วบ่ไก่สิเบิดอันขี้เมฆแล้ว
ร้ายมันหยา
มันสบายพี่น้องเรากล้าหนักมันบ่มีนี่ก็ได้
แม่น
น้ำมีน้ำมันเปื้อน
ลูกง่ายอยู่
มันขาด
ถ้า
มันจะขาดโฮโกน
แม่มันอย่าบ่มีหากเนาะเวลาเรา
มันบ่มีหะ มันดิ้นแน่นๆนะ
โละดึงขึ้นมาเลย กาเฮากับ ไข่ก็ตาเทิงอยู่มันก็งามอยู่ได้พี่น้อง หาอยาก
เม็ดใหญ่ดี
หาอยากห่างๆนะ
ถ้าคุยห่างเนาะทั้งวัน
อืม ทางวางเทิงมาค่อนนะยังบ่ขึ้นได้ มันบดเด้โอ้คือเก่งแท้วะ คนโลกะก็เป็น
โอ้ยเมื่อยดิน้องเป็นรถ
อ่าโถ
บ้านนั้นไม่บอก
ที่ได้พ่อมัดเลยเด้
พี่น้องด้วย
ง่ายอยู่บ่
<laughs> อ่ะเบิ่งดู
ง่ายอยู่บ่โลกะนะพออายุ
<laughs> ยกให้พี่น้องเบิ่งดูของอีลอยนะเออ
อืม
ในไลน์ด้วยเด็ก โธ่
เห็นนอนเห็นนอนคนลงง่องอยู่โหว่ะสงสัยเหงาในการเล่นน้ำ
ขาบนเปกา
<laughs> สงสัยแม่นแล้วนี่
<laughs> ตื่นมาแบบว่า
เล่นออกมา
<laughs> มาโลกน้ำ หญ้าอีกบอกกูบอกให้กวนปู่มึงปู่
อือหือ
เฮ้ยกวนปู่มึงปู่ มาโลกซอยกันเนาะอีลอย
อากาศแล้วกาเด้อปลาลุงมาที
อืม
เลยพ่อกาอันจะขาดหัวกูนเนี่ย
เออ
อืม
โลกการน้ำกันเด้อพี่น้อง
โอ้อันนี้ของนัดเดียวบ่นี่
การน้ำกันเด้อพี่น้อง
แม่นบ่ อ่าโถอาตื้มให้ เอาอยู่บ่
<laughs>
เห็นพ่อมัดเด้ โอ้อันนั้นน่ะลงมันรถไถอันเขาอัน เขาอันแม่เอ้ใจน่ะบ่หยุดจักเถื่อเนาะ
ไป
ตึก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 โอ้ย
เออ โอ้ยถ้าดูดน้ำ
รถไถนี่ได้ดูดนะ
เออเราได้ยินเสียงจักวางหันนั่นดูดน้ำวาง
เห็นติ๊กตัก
เพียงเพียงนะ
เออเอ้าคือมัดอีก
เสียงสุดๆอยู่
โอ้สิพ่อมัดแล้วลูกอีก เห็นพ่อมัดแล้ว
เป็นไงไหม สวัสดีพี่น้องมาโลกาน้ำกันเด้อ
จ้า กากระหยาบๆจ้าพี่น้อง แค่แน่แต่มันโบดมัน โลกไหวกับบ่เหี่ยวปานใด
มันสิมาเลย
มาเถอะเนาะ จักสิอัน จักสิเสียเงินอันค่า ดูดน้ำค่าน้ำมันโอ้ ดูดน้ำน้องก็เสี่ยงอยู่เด้ดูดใส่ได้ดำก็จริงอยู่ คันพ้นบ่ตกมาให้ก็โอ้กะอะไรบัดนี้ อย่าว่าเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหน้าบ่เสี่ยงก็เสี่ยงอยู่ คือหน้าทงใหญ่เนาะให้ใหญ่ตัวเขาชุ่มเฮาดำเนาะเว้ยกระปูโพดโพพี่น้องเอ้ย กัดต้นเขา
มันมีอยู่บ่ทางคุณนะ
แม่บ่หันนะให้งุ้มเบิ่งผัดแห้งกระปู
เออ
นุ่มเบิ่ง
งม
เห็นอยู่ไส
เห็นน้องน้ำตัวนั้นนะ
อืมคือบ่ เออ คือบ่มันจีกินแน่ตามเส้นไม่ส่งโอ้แซ่บได้
มันคือ เอามันมีกะมัน
อืม
อยากได้กามมัน
จีกามมันบ่
อืม
มักกินบ่กามมันน่ะ
อืม
อืมมันมีสีลายเนาะ
อืม
เมฆงอนเดียววะ
เออคุ้มอยู่ได้
เมฆงอนเดียว
เพื่อมันออกนี่ก็ห่วย
บอกนี่ก็แดดแจ้งเลยแล้วนี่นะ
แดดก็ให้มันแดดค่ำๆมันจังแดดบ่
ใช่
พอแดนโคมไหม้มาบังแน่เนาะแม่
หกพออกนี่แหละพอแล้ว
อือ
หกโมงแล้ว
บ่หาโมงนี่ก็ได้
หาโมงป่ายเนาะ
ต้นไม้บ้าง
ถึง
พอลกอยู่ คันบ่ขาดหัวโกนนี่ก็สิได้หลายอยู่กะให้นี่ก็ได้
คันมีน้ำนี่แห้งสิขาดแบบนี้นะ
ค่ะไป
กล้าไผ กาน้องนัดบ่
ขนาดน้ำบ่ได้อ้างเงามันได้นี่นะ น้ำอ้างเงามันแห้งกระแหนน
โอ้ได้เกือบงาม สีฟ้าๆ
บ่บอกเนี่ยสวัสดีพี่น้อง ไม่ได้กล่าวแม่จังสาย บอกมันเป็น
เบิ่งไปเบิ่งเพิ่นพวกปาดเขาไปโลกดู
อ่า
กลางเลย
ป่วยไปเนี่ยบ่ ป่วยไปโลกเนี่ยบ่
อยู่กลางเลยป้า ดทบอลไอคอนเฮ็ดเนี่ยมุนหมดเลย ให้เทิงที่เฮาดำ มือแรกพี่น้องก็ได้ เริ่มอยากเคี้ยวขึ้นมาแน่ ใครกว่านั่นตอนแรกว่าเหี่ยวแห้งๆเนาะ ปัดนี้พัด ใบแห้งกรอบแล้วก็ใบไม้โป่งมาอีก โอ้น้องนัดก็ได้กองมักใหญ่หนึ่ง
ต่อเลย ลกกาน้ำกันเด้อพี่น้อง
<laughs> สิพ่อ สิพ่อมัดแหละโอ้
น้องนัดลกกาได้ลกกามือเดียวเด้อผู้ คือว่าได้ได้จ้ะดึงทูถูทูถูอยู่
<laughs> โตโตขาดโตบ่ขาดเหรอ
คอยดึงเอา
ให้ลุ่มนี่ยังว่าทันได้ลกพี่น้องเอ้ย ให้ลุ่มนี่ก็ยังอยู่ พายเฮาก็ดำแล้วแล้วมื้อนี้ ดำน้องพายแต่ว่าแข็งแข็งหน้าพี่น้องเอ้ย แข็งโพดโพ นี่จ้ะ ตะกะเรือสองสามตา กะเฮาก็ได้ เบิ่งถึงฟ้านี่แหละขี่ฟ้า บังอันตะเวนให้พอได้โฮมเวลาก็จนถอดหมวกออก <laughs>
แดดที่มาอีกแล้ว
แดดสิมาอีกแล้วว่าสันฟ้าเห่าฟ้าเห่า <laughs> ก็ง่ายอยู่เนาะ
ยังไงอยู่
อืมพูด ร้านกับเขาเมื่ออะไรพี่น้องเลยบ่ได้ออกมา
บรกน้ำดอกอันนี้ มันขนาดโลกา
บ่ <laughs> กอดกอดอยู่ โอ้
ยกมือเดียวแล้วห้าเป็นเยอะ ยกมือเดียว
ไม่ลกก็เป็นลูก
ปดาวก็นั่งง้อมง้อมอยู่ลูกกะ
ลกละกุ๊ก ลกแห้ง
ได้ลายเติบไปเด้ สิมัดก็เฮากะเด้ สองสามกอง ติ๊กน้ำก็ตั้งไว้รอเลย อยู่ยังไงก็กินพี่น้อง ลาเลยเนาะพี่น้องหอดนี่ก็ขอบคุณในไลน์ด้วยจ้าพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมไว้พอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยโลกา
ฝากกดติดตามไปเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้แน่
ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปทางใดพี่น้องมีแต่โลกาดำนา
แม่นเนาะ
บ่ว่าง บ่ว่างเลยพี่น้องเอ้ย
มี ที่จริงก็มีอันอันมีเวียกเฮ็ดอยู่พี่น้อง
มีเวียกหลายอยู่
แต่ว่ายังบ่ทันได้อันนั้นก่อนโจะไว้ก่อนช่วงนี้ เดี๋ยวมีเวลาคอยอัน สิมาบอกพี่น้องอีก แหละ ลาเลยพี่น้องเลยสบายดี